สวัสดีครับ มาต่อกันที่ข้อสอบ A-Level ข้อที่ ห้า นะครับ เอ่อ โจทย์บอกว่าวัตถุมวล สองจุดห้า กิโลกรัมครับ อ่า โจทย์บอกมวลเนาะ นี่ วัตถุมีมวล สองจุดห้า กิโลกรัม วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ไปทางขวาด้วยความเร็วเท่ากับ หก เมตรต่อวินาที โอเค วัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวาด้วยความเร็วเท่ากับ หก เมตรต่อวินาที อ่านี่ เคลื่อนที่ไปทางขวาเนาะ นี่คือทางขวาใช่ไหมครับ จากนั้นเนี่ยโจทย์บอกว่ามีแรงขนาดสม่ำเสมอ เก้า นิวตัน กระทำต่อวัตถุไปทางด้านซ้าย มีแรงสม่ำเสมอ ไอแรงตัวนี้เนี่ยก็คือแรงจากภายนอกเนาะ ที่กระทำในทิศทางไปด้านซ้าย แสดงว่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นแรงต้านใช่ไหมครับ นี่ เพราะว่าวัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวา แต่โจทย์บอกว่าแรงกระทำไปทางซ้าย แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นแรงต้าน โจทย์ถามว่าให้หาพลังงานจลน์ เมื่อวัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ไปได้ สอง เมตร แสดงว่าจากระยะเริ่มต้นที่มันอยู่ตรงนี้เนี่ย วัตถุมันเคลื่อนที่ไปทางขวา ระยะที่เคลื่อนที่ได้ ตรงนี้เนี่ยก็คือ สอง เมตรครับ อ่ะ สอง เมตร อ่า เคลื่อนที่ไปด้วยแล้วก็มีแรงต้านไปด้วยใช่ไหมครับ โอเค ข้อนี้เนี่ยถ้าใครฝึกทำโจทย์เนี่ยจะมองภาพออกเลยว่า ข้อนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎอนุรักษ์พลังงานใช่ไหมครับ อ่า กฎอนุรักษ์พลังงานที่บอกว่าพลังงานเนี่ยมันมีการเปลี่ยนรูปใช่ไหมครับ อ่า ดังนั้นจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้เนาะ พี่ให้เป็นจุดที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จุดสุดท้ายอยู่ตรงนี้ นี่จุดสุดท้ายอยู่ตรงนี้ พี่ให้เป็นจุดที่สอง น้องก็สามารถตั้งสมการได้ว่าอะไรครับ กฎอนุรักษ์พลังงาน พลังงานตอนเริ่มต้นก็คืออะไรครับ ผลรวมของพลังงานตอนเริ่มต้น ก็คือผลรวมของพลังงานณตำแหน่งที่หนึ่งใช่ไหมครับ จากนั้นเนี่ยถ้าน้องดูในดูในรูปเนี่ยจะเห็นว่าพลังงานในตอนเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีการสูญเสียออกมาใช่ไหมครับ เนื่องจากมันมีแรงต้านอยู่ แสดงว่ามันมีงานเนื่องจากแรงต้านเนาะใส่เครื่องหมายลบนะครับ งานเนื่องจากแรงต้าน งานก็คืออะไรครับ อ่ะพี่เขียนเต็มก่อนเนาะ ดับเบิลยู แล้วกันนะครับ นี่คืองานเนื่องจากแรงที่มันต้านใช่ไหมครับ จากนั้นเนี่ยพลังงานก็จะเปลี่ยนจากจุดที่หนึ่งเนาะเปลี่ยนไปเป็นพลังงานณจุดที่สองนะครับจุดที่สองคือจุดที่วัตถุเคลื่อนที่ครบสองเมตรแล้วนะนะครับ โอเคนะครับก็จัดการแทนค่าเลยจุดที่หนึ่งเนี่ยโจทย์บอกว่าวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากับหกเมตรแสดงว่าจุดที่หนึ่งต้องมีพลังงานที่เกี่ยวข้องกับความเร็ว ก็คือพลังงานจลน์นั่นเองแสดงว่าตรงนี้มีพลังงานจลน์ครับก็เศษหนึ่งส่วนสอง m u กำลังสองเนาะนะครับโอเคเนื่องจากเอ่อเป็นพลังงานจลน์ตอนแรกเนาะนะครับ จากนั้นเนี่ยลบด้วยงานที่เกิดจากแรงที่มาต้านเนาะงานก็คืออะไรครับ F คูณ S ใช่ไหมครับ F คูณ S มีค่าเท่ากับพลังงานณจุดที่สอง ก็คือโจทย์บอกว่า จงหาพลังงานจลน์แสดงว่าณจุดที่สองเนี่ยณจุดที่สองตรงนี้วัตถุก็ยังมีความเร็วนั่นเอง แสดงว่าจุดนี้ต้องเป็นพลังงานจลน์ครับ อ่า อี เค โอเคเนาะ ดังนั้นสิ่งที่เขาให้หาก็คือพลังงานจลน์ตอนหลังนั่นเองครับ ก็จัดการแทนค่าเลยครับ เศษหนึ่งส่วนสองมวลของวัตถุก็คือ สองจุดห้า กิโลกรัม ความเร็วของวัตถุณจุดที่หนึ่งก็คือหกกำลัง สอง ลบด้วย F ครับแรงที่ต้านก็คือ เก้า นิวตัน S ครับระยะที่วัตถุเคลื่อนที่ก็คือ สอง เมตร มีค่าเท่ากับพลังงานจลน์ อ่ะดังนั้นก็ ข้อนี้ก็แค่จัดการคิดเลขครับอ่าจัดการคิดเลขเนาะไม่น่ายากนะครับเราจะพบว่าพลังงานจลน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพลังงานจลน์เมื่อวัตถุเคลื่อนที่ได้สองเมตรเนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ อ่าจัดการคิดเลขได้เป็น ยี่สิบเจ็ด จูลครับ ยี่สิบเจ็ด จูลดังนั้นข้อนี้ตอบข้อสองครับ อ่ะโอเคครับ